เดียวครับ ท่านประธานที่เคารพครับสมคิดเชื้อคงพรรคเพื่อไทย จากอุบลราชธานี ก็ มีเรื่องสอบถามกับทางกรรมาธิการเล็กน้อยนะครับ ในมาตราสี่ ในวรรคที่สอง ซึ่งก็เขียนมาก็ดีแหละครับการดำเนินการออกกฎกระทรวงหรือประกาศอื่นๆแต่ว่าไอ้สุดท้ายเนี่ยผมก็สงสัยว่าหากไม่สามารถดำเนินการ ได้ให้รัฐมนตรีรายงานเหตุผลที่ไม่อาจดำเนินการได้ ต่อคณะรัฐมนตรี อันนี้หมายถึงอะไรฮะ หมายถึงว่าเราไป ต้องไป ทำไมต้องเขียนแล้วทำไมต้องไปสั่งรัฐมนตรีให้ดำเนินการก็เหมือนอำนาจบริหารเขามีอยู่แล้ว มันเป็นมติครม.ก็เขาก็ทำได้อยู่แล้วเพราะนั้นก็อยากให้ตอบว่าทำไมต้องเติม ประโยคนี้เข้าไปครับขอบพระคุณนะ
เชิญกรรมาธิการ ชี้แจงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาและสมาชิกสภาผู้แทนที่เคารพดิฉันนางสาวอุดมลักษณ์บุญสว่าง ผู้แทนกรรมาธิการจากกฤษฎีกาขออธิบายในวรรคสองของมาตราสี่อย่างนี้นะคะคือในมาตราสี่เนี่ยจะบอกว่าให้บรรดากฎกระทรวงที่ใช้บังคับอยู่ก่อนเนี่ยเราต้องดูว่ามันมันขัดหรือแย้งกับพระราชบัญญัติปัจจุบันหรือไม่ถ้าขัดหรือแย้งก็มีความจำเป็นจะต้องแก้ไขซึ่งในการแก้ไขนั้นเองเรากำหนดกรอบเวลาไว้ว่าจะต้องทำภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันทีนี้ในส่วนที่แก้ไขเพิ่มเติมมานั้นก็เพื่อเป็นการเร่งรัดให้ทางรัฐมนตรีหรือกระทรวงการคลังเนี่ยทำในภายในกรอบเวลาหากทำไม่ได้ให้ดำเนินการรายงาน ต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปอะค่ะมันเป็นการบทเป็นบทเร่งรัดเฉยๆค่ะขอบพระคุณค่ะ